อยาสนากตาพุทธ,ธาเชตวามรังสาวาหานังจตุสัจจาภสษาและสังเยปีวีสุณรนราสภาตันหังการาทโยพุทธาอัตทีวัตทีวีสตินายกาสเพปติทิตาไมหังมัเทเติมัเทเเคเตมณิสราสีเสปติทิโตไมหังบุธโทธธมโมทวิโรจทวิโรจนเน,นสังโคปฏิทิโตไมหังอุเรสภคุณาการโร หทะทายเมอนุรุโธสาลิปุตโตจะทะคินีโกทันโยปิติสาปิติสาพาคสมิงมัคคาราโนจะวามาเกทักคินีสวามะเมีไมหังอาสงอนันทะลาหุโลกสปโปจามหานามูอาภาสงุวามะโสตะเกเกสตโตปฏิทิฆะไมสิงอริโยวาปพังการโว นิสิโนสิริสัมปโนโสพิโตมุนิปักคุโวกุมารกัสโพเทราสมเหสิเจตาเทศทวาวาทโกโสมหังวาทเนนินเจปติธาสิคุณการุปโนอังคุลิมาโลจอุปมาลีนันทสีวลีเทระปัจจอิเมชตานาลาเตติลลกามะมะ เสสาสิติมหาเทระชิตาวิชิตาสินาสาวกเกอเอเตสิเตมหาเทราชิตวันโตชินรัสาช,าชาลันตาสีาระเตเชนะอังเข้ามาเคสุสัสนติตานาตานังปุริปุระโตทอสสิทักินีมุตตาสุตตะกังทักขะชังปัจจโตอาสิวามีอังคุลิมากลัง ันธะมรรภาริตันจานาริตายสุตกะงอาเกเสชะธนังอาสิเสสาปกาสารันทิตาชินาาวาระสังยุตตาสังตปกาลังสลังกาตาวาตปิตาทสัญชาตาพหิรชตุปัทวาอเสสาวินัญาัาตุอนันทิตัชินะเตชะสา วาสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัจฉรเรชินปัจฉรามาชิมิหิตรันตาลมหิตเลสัทธาปุเลนตุมังสัเพเตมหาปุสาสภาเอเจวะมัตโตสุกุโตสุรคโขชินานุภาเวนะสุติปัตทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตาายโยสัทธา นุภาเวปลริโตจารามิชินะปัจเจเรภาหุงสหสมาธินิมิตาสามุทันตังคีอเมีขลังอุทิตครูราชเสนามารังธานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนิโทตันเตชะสาวพะวตุเตชยามังขังมาราติเรกามะพิยุชิตะสัมภันติงโครัมพนาละวะมะกังละวะกะมมังขมะ ทะยังขังสันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทอันเตชะสาพะพระวัตุเตชยมังขลังนาราคิริงชวะคชาวารังอติมัตตภูตังทวกิจจากขมะเสนเสนีวสุธารุนันตังเมตตามุสกับวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชัสสะพะวตุเตชยมังขลังอุคิตาคันขมะหิตาหัตถะสุทารุนันตัง ภาวันติโยชนะปะทางคุลิมาละวันตังอิติพิสังขาตามาโนชิตวามุนินโทตันติชั่สภวัตุเตชยามังคลังกัตตวานะคัตทะมุท่รังอิวะคับพินิยาจันจิตจัญญะทุกทะวาชนังชนะชนะกายามะเชสันเตนะโสมาทวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชั่สภวัตุเตชยามังคลัง สัจจวิหายามหิตมัติสัจจาวะมัติสัจกวาทเกตุงทวาพิโรปีตมะนังอติอัตทภบูตังปัญญาปัตถีปัชฉารติโตชิตวามุนินโทตันเตจะสาวัตุเตชยมังคลังนันโทปะนันทภุชาคังวิภูทางมหิติงปะปุตเตนะเทระพุยคะเชนะธมาปยันโตอิตูปะเท วิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวาตุเตชยมังคลังทุกขะหทิทิภูตขจเณสุทัตตาหันทังปามังสุวิสุชุติมิตทิพกาธานังยานะทักเณวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวาตุเตชยมังคลังเอตาปีพุทธชยมังคะละอัฏฐาอัทายโยวาจโน ที่น,ะนีสารเตมันตันทีหิตาวานีกวิธินาสตุปะเ่าปานิมักขังโมขังสุข,ขังอิทิคเมยะนโรสุปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพานินางปูเรตาวาปารามีสัพพังภูโตสัมโพธิมุตตมาเอตนานัสสาวะเชนะหัตุชยมังขังชยันโตโพธิยามูเลสกยานัง นันที่วัฒโนอีวังตวังวิชโยโหหิชยะสุชยามังคะเลอปปราชิตาปลังเกสีเสวัทวิปโขคะเลอภิเสเกสัมภพุทธานังอคาปโตปโมทติสุนักตังสุมังคะลังสุปะาตังสุหุทิตังสุขานุสุขานุสุมุหโต สุยถังพรม spans, จาริสุปัฏฐคินังยายะกามังวาจากามังปัฏฐคินัง <grid> ปัฏฐินังปณกคามังปัฏฐคินีเตปัฏฐินาปัฏฐคินากกตตวานะราละตันเถปัฏฐคินีภาวัตุสัพมังละขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนสตาโสตพภะวัตุเพภะวัตุสัพมังกลังละขันตุสัพเทวตาสัพธรรมานุภาเวนสตาโสตีภะวัตุเต พระวัตุสัพพมังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาสุตีพระวัตุเต